สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำบุญที่วัดคณิกาผลนะครับวันนี้ อยู่ตรงข้ามสน.พลับพลาไชยนะครับ แถวเยาวราชนี่เองครับใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ ที่หลวงพ่อ ทองคำเนาะสมัย โบราณครับเข้ามาดูก็ได้ครับนะ สวยงามมากครับผมเข้ามาดูได้ นี่เนี่ยอลังการมากเลย ใครนะ นี่ครับจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐาน อยู่ตรงนี้ ประวัติ นี่ครับ มาทำบุญได้นะครับที่นี่ วัดคณิกาผลครับ บรรยากาศดีมากครับ ศักดิ์สิทธิ์ ขอพรสิ่งใดย่อมประสบความสำเร็จ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดูในโบสถ์กันนะว่าเป็นยังไงนะ อันนี้คือโบสถ์เก่าแก่ครับโบสถ์เก่าแก่มาก ดูศิลปะสวยงามครับ มีการแกะสลักดอกไม้เนาะดอกไม้ นี่ครับสองข้างมันจะเป็นสน.เนาะสน.พลับพลาไชย นี่โบสถ์หลวงพ่อทองคำนะใครอยากมาไหว้ก็นี่ครับข้างบนนี่เลยหลวงพ่อทองคำส่วนเลี้ยวขวาก็เป็นหลวงพ่อองค์ดำเนาะศักดิ์สิทธิ์ครับที่นี่ ขอผลขอสิ่งใดย่อมประสบความสำเร็จ ที่ท่านขอได้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในในโบสถ์กันนะครับ ว่าเป็นยังไง มาไหว้กัน นี่ครับอยู่ข้างบนเลยครับหลวงพ่อองค์ทองคำเนาะ น่าจะ ข้างโบสถ์โล่งครับ ดูเนี่ย โอ้สวยครับเนี่ย น่าจะมีการทำพิธี อะไรก็ยังไม่รู้ครับเนี่ย ผมมาพาทุกคนมาดูนะ อยากมาดูได้เลยครับ นี่ครับหลวงองค์ทองคำ ประดิษฐานอยู่ที่วัดคณิกาผลครับ มาได้เลยนะครับมีสถานที่จอดรถให้ กว้างใหญ่ครับ รูปนี้จะเป็นหลวงพ่อโตเนาะ นี่ดูท่าน ตั้งแต่ เนี่ย ดูลักษณะ หลวงพ่อเนาะ สมเด็จพุทธจารย์โตดูสมัยท่านยังบวช ยังมีรูปลักษณะ ได้เห็นเนาะ ตัวจริงของท่านเป็นยังไง สวยครับวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนมาทำบุญที่นี่กันเยอะๆนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ